ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้าและมีหลุดนะคะ อยากจะให้เข้าทุกวันเลยนะคะ แต่มันก็นะจับไม่ได้นะทุกคนนะ บอกไม่ได้ว่าจะมาที่ตัวไหนนะคะ เมื่อวานนี้ลาววีของเราก็ได้ที่รูด8นะคะ ใครที่วิ่งรูดที่ 8 ก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วนในลาวอื่นเราหลุดไปนะคะ ก็ขออภัยกันหลายๆเด้อพี่น้องนะคะ แอดทำให้เต็มที่อยู่นะทุกคนนะ แต่ก็ยังหลุดนะคะ ก็ขออภัยกันจริงๆนะ ลาสตาวีและก็สามัคคีวี เมื่อวานนี้มันสลับกันนะคะ สลับกันเนาะ แนวทางที่ให้ไปในลาวสามัคคีมันมาออกในลาวสตาร์นะคะ แนวทางที่ให้ไปในลาวสตาร์มันไปออกลาวสามัคคี โอ้ยเนาะ นะ ปกติจะไม่ค่อยเป็นแบบนั้นนะคะ ถ้าหลุดก็คือหลุดเนาะ จะไม่สลับกันแบบนี้นะคะ 0 และ 1 นะคะ 08 09 06 นะคะ ลาสตาวีเนาะ 18 19 10 นะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเด้อพี่น้องจ๋า ถ้าชอบในหลัก 6 กับ 9 ก็อย่าลืมกลับหัวกันด้วยนะคะ วันนี้ขอให้เฮงขอให้ปังเด้อ นะคะ 34 35 36 สามัคคีวีนะคะ 14 15 และ 1 ที่ 6 นะคะ 366 กับ 9 ตัวเดียวกันเด้อนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ลองกลับหัว 6 เป็น 9 กลับหัว 9 เป็น 6 ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า ขอบคุณทุกการรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า